นี่คือรีวิวการฉีดวัคซีนโควิดของจริง เจ็บจริง No Censor อย่างละเอียดทุกขั้นตอน ใครใจไม่แข็งจริง อย่าดูนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะ อาจารย์ก็มาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วกำลังนั่งรอนะคะ จะฉีด วัคซีนนะคะ Sinovac นี่ก็คือบัตรคิวนะคะ มันก็จะลง record ไว้ตามที่เรา register ไว้นะคะว่า ชื่อนามสกุลอะไรอายุนะคะ แล้วก็รวมถึง สิทธิ์ที่เรามาใช้ในการฉีดนะคะ อย่างของอาจารย์ก็คือเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนาะเขาก็จะ prioritize ตามความเสี่ยงของ แต่ละกลุ่มคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูสภาพโดยรวมนะคะของ location ของที่ที่อาจารย์มานะครับ ภาพรวมประมาณนี้นะคะ และเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อค่ะ ส่วนระหว่างนี้อาจารย์ก็นั่งโดบน้ำโดบน้ำล้างมือ โดบน้ำล้างมือนะคะ กันต่อไปค่ะ จ้าเอ๋คะคุณคนไข้ทุกคนนะคะ ตอนนี้อาจารย์ยังมีชีวิตดีอยู่นะคะ ก็ process ตอนแรกเนาะพอมาถึงปุ๊บเขาก็จะให้เรา registration นะคะ อันเนี้ยนี่โดนยิงหัวแล้วเห็นไหม ก็คือพอ โอเคค่ะ registration เสร็จแล้วเขาก็ให้บัตรคิวเรามานั่งรอนะคะ เข้ามาเสร็จแล้วก็ชั่งน้ำหนัก ส่วนสูงนะคะ ซึ่ง น่ากลัวมากค่ะเครื่องชั่งที่นี่อาจารย์ว่ามันชั่งแล้วมันหนักน้ำหนักปกติของอาจารย์นะคะ แล้วเขาก็จะวัด BP นะคะ แล้วก็oxygen saturation นะคะ คือไอ้เครื่องวัดปลายนิ้วติ๊ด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 เนี่ยค่ะ แล้วก็เมื่อกี้ไอ้ที่ยิงหัวปุ๊บก็คือวัด body temperature อุณหภูมิร่างกายนะคะ แถมพี่คนที่จะมาฉีดให้อาจารย์ก็สวยมากค่ะ สวยเก๋ๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอซักประวัติตรวจร่างกายเสร็จวัดblood pressure นะคะ body weight height เรียบร้อย แล้วก็ oxsat แล้วก็ body temp นะคะก็เขาก็จะมีบัตร screening นะคะ ให้เรา checklist แล้วก็ รวมถึงว่าดิฉันยินยอมฉีดวัคซีนแล้วนะคะ รับ risk ทุกอย่าง เรียบร้อยแล้วก็เซ็นชื่อลงไปค่ะ อ๋อโอเคเขาให้เราติ๊กเองด้วยนะคะว่า เดี๋ยวอาจารย์จะซูมให้ดูนะคะ ว่าเธอยินยอมฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็เซ็นชื่อลงไปค่ะ อันนี้เป็น process ของ informed consent นะคะ เป็นทางการแพทย์ซึ่งเป็นปกติเราก็จะทำกันนะคะ โอเคค่ะ พอ inform consent ซักประวัติเสร็จตอนนี้ดิฉันก็มานี่ค่ะ นั่งรอ เข้าห้องเจือนนะคะ ฉีดวัคซีนใน step ถัดไปค่ะ ตอนนี้อาจารย์มานั่งอยู่ในห้องเตรียมฉีดวัคซีนแล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะสกรีนประวัติเรา แล้วก็เช็คชื่อสกุล แล้วก็ consent form เราอีกทีหนึ่งที่มั่นใจว่าให้วัคซีนไม่ผิดตัวนะคะ ไม่ผิดตัวหมายถึงไม่ผิดคนนะคะ แล้วเสร็จแล้วพี่พยาบาลเขาก็จะ inform เราว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราต้อง observe อาการ บวกไปจากเวลาที่ฉีดบวกไป 30 นาทีนะคะ เพื่อความปลอดภัยของคนไข้ทุกคนค่ะ อาจารย์เตรียมโดนเจือนแล้ว to be continue นะคะ นี่คือสภาพเตียงก่อนที่เราจะฉีดวัคซีนนะคะ มันสวยงามแล้วก็ดูดีมากทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะ แล้วนี่คือตัวขวดวัคซีนนะคะ ให้ดูกันปรื๊ด มันโฟกัสได้ไหมเนี่ย เนี่ยขวดมันจะเขียนไว้นี้ค่ะ บอกว่าเป็น โควิด-19 วัคซีน Vero Cell Inactivated นะคะ แล้วก็มี lot number เขียนไว้ด้วยตรงนี้ โอเค แต่ว่ากล้องวิดีโอมันไม่ชัดอะค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายเป็นรูปนิ่งให้ทุกคนดู เดี๋ยวก่อนนะ มันซูมโฟกัสไม่ได้อะ เนี่ยเห็นไหมเออ มันจะเป็นอย่างเงี้ย แล้วยามันจะอยู่ข้างในนะคะ มันจะเย็นๆ เก็บด้วยความเย็น อุณหภูมิ control แล้วเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายเป็นรูปนิ่งให้ดูอีกทีหนึ่ง process ค่ะ ก่อนโดนเจือนนะคะ ทุกท่าน พี่พยาบาลก็จะเอาขวดวัคซีนที่เรา โอเค เช็คเรียบร้อยแล้วว่า it's mine มันเป็นของฉัน ฉันกำลังจะโดนนะคะ ก็ไปทำความสะอาดขวดค่ะ ขออนุญาตดู process ได้ไหมคะ ขออนุญาตดูได้ไหมโอเค ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ คนเราต้องมีมารยาทค่ะ จะถ่ายใครนะคะ พี่เขาก็จะใช้เทคนิค sterile นะคะ ใส่ถุงมือทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็ bubble ที่แกะออกมานั่นคือ bubble สำลีนะคะ ที่มีตัวแอลกอฮอล์ชุบอยู่แล้วเพื่อ ความสะอาด แล้วก็อันนี้พี่เขากำลัง ดึงเข็มมาเพื่อ draw ยาค่ะ draw ตัววัคซีน เห็นไหมคะ ทุกคนได้ดูสิ่งนี้ก็จะเหมือนได้มานั่งอยู่ข้างๆอาจารย์ได้เสพ feelings ของการโดนฉีดวัคซีนครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ เอาไว้ อวดลูกอวดหลานได้ นะ อันนี้พี่เขากำลังหยิบเข็มขึ้นมาแล้ว ดูให้ชัดๆดูให้ชัดๆหยิบเข็มละ ทุกอย่างต้องทำด้วยเทคนิคที่มันเป็น sterile นะคะ ใช้ syringe 3 cc ค่ะ ทิ่มจึ๊กเข้าไปในขวดที่พี่เขาถือเนี่ยคือขวดเป็นขวดวัคซีนขวดเมื่อกี้ที่อาจารย์โชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็รอ โอเค ดูเข้าไปปุ๊บเสียบเข็มเข้าไปเข็มยักษ์ๆใหญ่ๆอันควายๆนั่นแล้วเขาไม่ได้มาจิ้มเรานะคะทุกคนไม่ต้องกลัวค่ะเขาเอาไว้ดอยาเฉยๆค่ะเมื่อกี้ พี่เขาใช้เข็มเบอร์18นะคะในการรอยาซึ่งมันใหญ่มากแต่ว่าตอนนี้ เข็มที่จะจิ้มเรา พี่จะใช้เบอร์นี้ใช่ไหมคะ
25
เบอร์25ค่ะ มันก็ใหญ่เหมือนกันนะคะแต่ว่าอาจารย์ก็สู้ <laughs> ตกใจเล็กน้อยแต่โอเคเราสู้ เดี๋ยวอาจารย์กำลังจะขึ้นเขียงแล้วนะคะ เมื่อกี้อาจารย์ต่อรองขอเบอร์เข็มเล็กเบอร์กว่านั้นค่ะแต่พี่เขาบอกว่าไม่ได้ค่ะมันดันยาไม่ออกต้องเบอร์25นะคะ เตรียมเจือค่ะ
ลองเถอะค่ะ
สู้ค่ะสู้
ขออนุญาตนะคะ
ตัว process นะคะ
แพ้แอลกอฮอล์นะคะ
ไม่แพ้ค่ะ
ขอโทษนะคะ
แล้วถ้าหมอแพ้แอลกอฮอล์พี่จะทำยังไง
อ๋อจะ จะอาจจะเป็นทำความสะอาดนะคะ
อ๋อ
ที่ใช้ตัวได้
ค่ะ เราก็จะถาม อาจารย์ก่อนนะคะว่า คุณหมอคะแพ้แอลกอฮอล์หรือเปล่าเพราะว่าเราต้องทาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
ตอนนี้กำลังจะฉีดแอลกอฮอล์นะคะเอ้ยไม่ใช่ฉีดค่ะ paint แอลกอฮอล์ <laughs> สงสารพี่พยาบาลจังเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์แขนใหญ่นะคะ เวลาพับเสื้อมันก็จะรัดๆนิดนึง ตื่นเร็ว ก็อย่างที่บอกไปนะคะหายใจเข้าออกลึกๆแล้วก็อย่าเครียดอย่าตื่นเต้นค่ะเพราะว่าซิมพาเทติกหรือประสาทเครียดมันจะทำงานและเส้นเลือดมันจะหดตัวนะคะนั่งให้สบาย พร้อมค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ถึงนิดนึงนะคะ ปวดไหมคะ
นิดหน่อยค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ หมดไปแล้ว1โดส feeling เหรอคะ ก็เหมือนตอนจิ้มหน้าตัวเองฉีดโบท็อกซ์นะ แต่ว่ายามันก็จะ ปวดปวดตึงๆ feeling อาจารย์ว่าเจ็บกว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่นิดนึง ยามันจะปวดปวดแต่ก็โอเคค่ะ สบายมาก แต่ว่าพี่พยาบาลมือเบาค่ะ
กดสำลักเลยนะคะ
ลองกดก่อนนะคะ เพราะว่าเลือดอาจจะ bleed นิดนึง เพราะว่าอย่างที่อาจารย์ ไลฟ์ให้ดูเมื่อวานเนาะว่า เรากลัวเรื่อง vasospasm หรือว่าหลอดเลือดมันหดตัวแล้วเลือดมันมีการอุดตัน เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะ รับประทานนะคะ supplement ที่ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น มันก็อาจจะ bleed ได้นานขึ้นนิดนึง เราก็ใช้วิธีกดหยุดเลือดเอา แต่ก็โอเคนะคะ รู้สึก ยังปกติดีค่ะทุกคน ไม่ต้องกลัว เตรียมตัวมาให้พร้อม
เลือดกำลังหยุดแล้วนะคะ
ตอนนี้เลือดหยุดแล้วค่ะ พี่พยาบาลก็เอาก๊อซที่กดออกนะคะ แล้วก็แปะพลาสเตอร์ลงไปนะคะ
ขอ
เรียบร้อยนะคะ ทุกคนนี้ตอนนี้เดินได้ค่ะ ปกติดีนะคะ ยังไม่มีอ่อนแรงใดๆ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็ได้ รับ วัคซีน Sinovac โดสที่ 1 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังฉีดทันทียังปกติดีอยู่ค่ะ หลังจากนั้นอาจารย์ก็ต้องไป observe อาการหลังฉีด 30 นาทีในอีกห้องหนึ่งนะคะ นี่คือเป็น ขวด วัคซีนนะคะ ที่ถูกใช้ไปหมดแล้วนี้ล็อตที่อาจารย์ใช้นี่ล็อตนี้ มันจะมีเขียนล็อตไว้ เผื่อมีปัญหาอะไร tracking ได้นะคะ แต่ประเทศไทยเราซื่อสัตย์ค่ะ พอเรา ฉีดวัคซีนหมดขวดนะคะ ไม่มีวัคซีนทิพย์เหมือนต่างประเทศนะคะ เพราะว่าบุคลากรเรามีจรรยาบรรณค่ะ หลังจากที่อาจารย์ได้รับวัคซีนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือมานั่งรอสวยๆค่ะ นั่ง เขาเรียกว่าสังเกตอาการนะคะ บวกเวลาไปอีก 30 นาทีจากเวลาที่เราฉีดดูว่ามีอาการข้างเคียงอะไร หลังจากการรักษาหรือเปล่า และตอนนี้นะคะ ก็ครบเวลาแล้วได้รับการประกาศชื่อเรียกคิวว่า ครบเวลาการ observe อาการผลข้างเคียงจากวัคซีนแล้วนะคะ กลับบ้านได้ค่ะ เป็นอิสระแล้ว แล้วเดี๋ยว กลับถึงบ้านนะคะ อาจารย์จะอัปเดตอาการหลังฉีดให้อีกทีหนึ่งว่า เฮ้ย มันเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ observe อาการเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะให้ใบอย่างนี้มานะคะ เป็นใบที่เอาไปสังเกตอาการต่อที่บ้านนะคะ พร้อมกับนัดนะเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเอาให้ดูเนี่ย อย่างเช่น ก็ถ้ามีอาการดังต่อไปนี้ให้รีบกลับไปพบแพทย์นะคะ ไม่มีแรงแขนขาอ่อนแรงเฉียบพลัน ไข้ ปวดหัว ปวดบวมแดงร้อนบริเวณที่ฉีด ปวดเมื่อยอ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียนแน่นหน้าอก ผื่นลมพิษ อาการอื่นๆ เช่นท้องเสียเนี่ยค่ะ เขาจะให้ list ไว้ประมาณนี้ เราก็ไป observe สังเกตอาการที่บ้านนะ แล้วก็เขาก็จะมีชื่อของเรานะคะ ที่ฉีดวัคซีน เบอร์ติดต่อโรงพยาบาล แล้วก็เวลาที่นัดสำหรับวัคซีนโดสต่อไปคือ Sinovac เนี่ย ต้องฉีด2โดสนะคะ แล้วก็ มันก็จะมี บอกว่าอันเนี้ยเข็มที่1เราฉีดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เสร็จสำหรับโดสแรก ณ ปัจจุบันก็ผ่านไปราวๆ ครึ่งชั่วโมงนะคะ หลังฉีดก็ยังปกติดีค่ะ เดี๋ยว to be continue กันต่อนะคะ ว่าหลังจากนี้เป็นยังไงบ้าง กลับบ้านก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe like แล้วก็ share เพื่อรับคลิปความรู้ดีๆ สาระดีๆ ทางการแพทย์กันนะคะ